สหายครับเจ้าพ่อไปเห็นเขาใช้เสื่อตัวนี้ดูทันสมัยมากเดี๋ยวผมจะสั่งมารีวิวให้ดูว่าจะออกกำลังกายได้แตกต่างจากเสื่อปกติแค่ไหนกันเชียวครับ มาถึงแล้วครับสหายเปิดออกมาเลยของที่สั่งสั่งมาแบบยาวครับจะเห็นว่ามันยาวกว่าโต๊ะของเจ้าพ่ออีกนะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผมปูเสื่อเตรียมออกกำลังกายเรียบร้อย ที่ได้มามีสองอย่างครับตัวเสื่อและมีถุงเท้าช่วยออกกำลังกายมาให้ด้วยสองคู่ครับแต่เสื่อมันใช้ได้ทีละคนนะเจ้าพ่อว่ามันให้มาสำรองใส่มากกว่าครับ อย่างแรกขอบอกเลยว่ามันลื่นจริงครับอันนี้ confirm เลย ด้วยความที่มันลื่นดูจะไม่เหมาะกับการซิทอัพเลยนะครับแถมเจ็บหลังด้วยเสื่อมันบางครับ ออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีครับเจ้าพ่อได้ซิกแพคมาเลยเห็นไหม ออกกำลังกายจะเน้นการสไลด์ครับไม่เน้นกระโดดทำให้ลดอาการบาดเจ็บข้อเท้าหัวเข่าและออกกำลังกายได้นานขึ้นได้พวกสะโพกเอวเคลื่อนไหวทุกวันขาจะเรียวนะครับสหาย เป็นไงล่ะเจ้าพ่อถือว่ามันดีจนเสนาธิการแก๊งมาแย่งซีนคนเดียวเลยครับหากใครเจอสินค้าอะไรยังไม่แน่ใจอยากให้เจ้าพ่อรีวิวให้ดูก่อนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับและฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าพ่อไว้